ฮะ ตัดส้มโอกันอีกแล้ว วันนี้มาตัดส้มโอต้นนี้กัน ต้องรีบตัดเพราะดอกส้มโอเริ่มออกแล้ว ดอกส้มโอหอมมาก ใครไม่เคยได้กลิ่นแวะมาได้นะครับช่วงนี้ ดอกกลิ่นหอมฟุ้ง ฟุ้งดิ ฟุ้งเลย หอมมาก นี่ก็เพิ่งเคยได้กลิ่นเหมือนกัน หอมฉุยเลย อ่ะ มาดูส้มโอลูกนี้ ส้มโอประเภทเนี้ยเราอย่าเอาไว้ที่ต้น มันไม่สมบูรณ์เห็นไหม มันไม่สมบูรณ์ ทรงไม่สวยลูกไม่ดี ผิวไม่งาม อย่าเอาไว้ฮะ เด็ดทิ้ง ตัดทิ้ง เอาไว้แล้วมันถ่วงต้น มันจะดูดไปหมด แล้วก็มีอีกสองลูกข้างบนเห็นไหมสวยเลย สองลูกสวยเลย แรกๆก็จะเอาไว้ล่ะ แต่พอส่องไปส่องมา แอบมาส่องที่ก้นซะหน่อยสิ นั่น มีตำหนิ ถึงจะลูกใหญ่ก็จริงมีตำหนิแบบนี้ ไม่เอา ไม่เอา เราไม่เก็บไว้ เอาไว้แล้วมันถ่วง ถ่วงต้น โตมาก็ไม่สวย ขายก็ไม่ได้ โอ้ย ผ่านดอกส้มโออีกแล้ว หอมจริงๆ